ถ้าเขาหยุดมือตอนที่รุ่นที่ 100 ยังล้มเหลว วันนี้โลกอาจไม่มีเครื่องดูดฝุ่นแบบไร้ถุงกรอง ถ้าเขายอมแพ้ ตอนที่หนี้ท่วมท้น วันนี้ชื่อของเขาคงไม่อยู่บนเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วโลก แต่เขาไม่หยุดและไม่ยอมแพ้ ชายคนนี้ชื่อว่า เจมส์ ไดสัน ในช่วงทศวรรษ 1970 ไดสันเป็นเพียงวิศวกรชาวอังกฤษธรรมดาธรรมดา แต่เขารำคาญเสียงเครื่องดูดฝุ่นที่ดัง และกำลังดูดที่ลดลงเรื่อยๆ เขาเปิดเครื่องดูดฝุ่นดู และพบว่าปัญหาคือ ถุงกรองเต็มเร็วมาก และเมื่อฝุ่นอุดตันกำลังดูดก็ลดลงทันที คำถามที่ผุดขึ้นในหัวคือ ทำไมต้องใช้ถุงกรอง ถ้าไม่มีมันจะได้ไหม เขาเคยเห็นโรงงานแยกฝุ่นด้วยพลังไซโคลน คือการหมุนอากาศด้วยความเร็วสูง จนฝุ่นแยกตัวออกมา เขาจึงคิดว่า ถ้าเราย่อระบบไซโคลนมาใส่ในเครื่องดูดฝุ่นได้ล่ะ ในโรงกระดาษเล็กๆหลังบ้าน ไดสันเริ่มต้นต้นแบบแรก มันดูเหมือนเศษเหล็กมากกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า แต่มือของเขาไม่เคยหยุดมือ ต้นแบบแรกไม่ทำงาน ต้นแบบที่สองก็เช่นกัน ต้นแบบที่10ก็ยังล้มเหลว แต่เขาทำต่อ ต้นแบบที่50ล้มเหลว รุ่นที่100ก็ยังไม่ได้ผล รุ่นที่500ก็ยังมีปัญหา แต่เขายังทำต่อไป จนถึงรุ่นที่ 5,126 เครื่องดูดฝุ่นแบบไร้ถุงกรองจึงถือกำเนิดขึ้น เขานำเครื่องต้นแบบไปเสนอบริษัทผู้ผลิตใหญ่ๆ ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครเชื่อว่าโลกต้องการเครื่องดูดฝุ่นไร้ถุง เขาถูกปฏิเสธ ครั้งแล้ว ครั้งเล่า แต่ไม่เคยหยุด เขาตัดสินใจผลิตเอง ขายเอง ตั้งบริษัทเอง และเมื่อวันหนึ่ง ผู้คนได้ลองใช้เครื่องของเขา สิ่งที่ทุกคนพูดคือ มันดูดแรงกว่าทุกเครื่องที่เคยใช้ และไม่มีกลิ่นฝุ่น ชื่อของไดสันเริ่มกระจายไปทั่วโลก นอกจากเครื่องดูดฝุ่น เขายังพัฒนาพัดลมไร้ใบพัด เครื่องเป่าผมความเร็วสูง เครื่องฟอกอากาศ และยังคงพัฒนาสิ่งใหม่ๆจนถึงทุกวันนี้ เขาก่อตั้งไดสันอินสติติวต์เพื่อสอนคนรุ่นใหม่ให้คิดนอกกรอบเหมือนเขา เขาได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์จากสหราชอาณาจักร แต่ในใจของเขา ไม่สำคัญเท่ากับวินาทีที่เขาเห็นเครื่องทำงานได้จริงเป็นครั้งแรก เจมส์ ไดสัน ไม่ได้ประสบความสำเร็จเพราะเขาเก่งกว่าใคร แต่เพราะเขาล้มเหลวมากกว่าใคร แล้วไม่ยอมล้มเลิก เขาไม่ได้เกิดมาในบ้านร่ำรวย เขาไม่ได้มีทีมวิจัยใหญ่โต เขามีแค่ความสงสัย และความกล้าที่จะลองผิดลองถูก บทเรียนจากชีวิตของเจมส์ ไดสันคือ ความสำเร็จไม่ได้มาจากไอเดียที่ดีเสมอไป แต่มาจากคนที่ไม่หยุดพัฒนาไอเดียนั้น ไม่มีความล้มเหลวใดที่เปล่าประโยชน์ ถ้ามันพาเราเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น ถ้าไม่มีใครเชื่อ จงเป็นคนแรกที่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำ อุปสรรคไม่ใช่สัญญาณให้หยุด แต่มันคือบททดสอบว่าเราจริงจังแค่ไหน คนที่เปลี่ยนโลกไม่ใช่คนที่มีแต่คำตอบ แต่คือคนที่ไม่หยุดตั้งคำถาม เพราะในโลกที่ทุกอย่างถูกคิดมาแล้ว คนที่กล้าคิดใหม่ คือคนที่สร้างอนาคต